ที่ลูกดูดเต้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด number one คุณแม่รู้ไหมช่วงนี้โรคระบาดเยอะกอดนมแม่ไว้เยอะๆ RSV มา hMPV มา โอ้โห ไข้หวัดใหญ่มา สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B มากอดนมแม่ไว้ให้เยอะๆ เพราะว่านั่นคือเม็ดเลือดขาว สเต็มเซลล์ โอ้ ประเดประดังทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นช่วงที่มีโรคระบาดกอดนมแม่ให้ได้เยอะๆ กอดนมแม่ให้ได้เยอะๆ ถ้าเป็นไปได้ คนไหนที่เอาลูกดูดเต้ากอดห้วงเวลาเอาลูกดูดเต้าไว้ให้เยอะๆ คุณรู้ใช่ไหมคะว่าตรงนี้ค่ะมันจะมี skin microbiome ก็คือว่าเป็นกลไกการปกป้องเชื้อโรคตามธรรมชาตินะคะเนาะตรงอกของคุณแม่เองเนี่ยค่ะเวลาที่เอาลูกค่ะมาดูดอกแม่หนึ่งได้พลังภูมิคุ้มกันจากน้ำนมแม่ใช่ปะสองพลังภูมิคุ้มกันจากอกของคุณแม่เองที่ปกป้องลูกโคตรมหัศจรรย์นะเธอดังนั้นใครที่ลูกดูดอกกอดห้วงเวลานี้ไว้เยอะๆปล่อยให้โลกนี้มันผ่านพ้นลูกฉันไปก่อน <laughs> ดังนั้นคือใครที่ลูกดูดนมแม่ ดูดอกอยู่กอบโกยช่วงเวลานี้ไว้คุณคือบุคคลที่น่าอิจฉาที่สุดรองลงมาคือคนที่มีนมแม่ <laughs> นะคะน่าอิจฉาสุดโอเคไหมดังนั้นคือถามว่าการที่ลูกดูดเต้าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ดีโดยปกติอยู่แล้วอะค่ะทีนี้ถามว่าถ้าเราค่ะจะให้น้องค่ะมากินขวดจริงๆจะต้องบอกเลยว่าเด็ก ไม่จำเป็นว่าจะต้องดูดขวดนะคะคุณแม่ค่ะเพราะการที่น้องจะกินนมแม่จากใดเอ่ยเราจะให้น้องกินแบบนี้ก็ได้ จับประคองหน้ายกซดเลยค่ะเราสามารถให้ลูกกินแก้วได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ลูกดูดขวดเสมอไปเราสามารถจับประคองแม่กินอย่างนี้ได้เราสามารถที่จะป้อนช้อนให้ลูกกินบวบบวบบวบไม่จำเป็นว่าต้องให้ลูกกินขวดนะคะนึกออกไหมคะเหมือนเวลาที่เราเดินทางเนี่ยค่ะไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องขึ้นเครื่องบินเท่านั้นฉันจะต้องไปที่ใต้เครื่องบินเท่านั้นไม่ค่ะรถยนต์ก็ได้ค่ะคุณจะรถไฟก็ได้ค่ะถึงที่หมายเหมือนกันค่ะแบบนี้ค่ะดังนั้นคือจะบอกคุณแม่บอกว่าลูกดูดเต้าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วถามว่ามีโอกาสที่น้องจะเลิกเต้าเองได้ไหมเวลาที่น้องเติบโตขึ้นเราสามารถพูดคุยกับน้องเขาได้ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งปีก็จะรู้ความระดับหนึ่งเราก็สามารถที่จะบอกเขาว่ากินนมหลังข้าวนะอ่ะสองปีก็จะเข้าใจในระดับหนึ่งว่าอ่ะโอเคแม่จะให้น้องกินนมก็คือภายหลังจากที่น้องกินข้าวเท่านั้นสามปีก็ยิ่งรู้ความเลยกินนมเป็นเวลานะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะยุติเส้นทางนมแม่เราก็แค่พูดว่านมแม่ค่ะหมดแล้วนู่นนี่นั่นแค่นั้นเองดังนั้นคือการที่ลูกเลิกเต้าการที่ลูกกินเต้าเป็นอะไรที่แบบฝึกดีที่สุดอยู่แล้วคุณแม่ค่ะโอเคไหม